มา มาลุ้นกัน ซองที่หนึ่ง ชวบเมื่อกี้เห็นวิบวับแล้วนะครับ วิบวับมาแล้ว ทาดา มาดูซิมีอะไรบ้าง มินิฟนะ มินิฟ พูลิน โอลิวานะครับ โอลิวา โอลิวานะครับ อ่ามาอีกใบหนึ่งวิบวับอีกใบหนึ่ง ชวบโอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอะไรเอ่ย ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะเพื่อนๆ เอาสองใบนี้นะครับอ่ะ เปิดมาวิบวับสี่ใบ มาเรามาดูซองถัดไป แสดงว่าต้องเอา การ์ดขึ้นมาหน้าสามใบนะครับขึ้นหน้ามาสามใบ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง หนึ่งสองสามชวบ นะครับมาลุ้นกันนะเพื่อนๆเรามาลุ้นกัน บีชคอร์นะครับ กู้คืนพลังงานแบบพิเศษ จะวิบวับไหมอ่ะ มาแล้วนะครับ อือหือ ดูใบถัดไป เนียวฮะนะครับเนียวฮะใบนี้อะไรเอ่ย ว้าวสวยงามนะครับ สวยมากๆเลย อ่ะเหลืออีกหนึ่งซอง เราไปต่อที่ซองสุดท้าย มาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าจะได้อะไรบ้าง มา พร้อม นักเรียนนะครับอ่ะ ชวบ อือหือ มาแล้ว งานวิจัยของศาสตราจารย์ ชวบวิบวับนะครับวิบวับ ฟูดิน อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับใบนี้ ภาพสวยเลยทีเดียวนะครับอ่า